หลังจากพักฐานลงไปนะครับ ล่าสุดราคาทองคำกลับมาขึ้นอีกรอบนึงแล้ว รอบนี้จะไปต่อหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นดอยใหม่ต้องคุยกัน
ค่ะ มาพูดคุยกันนะคะ กับคุณชลธิศ นวลพลับค่ะ ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชน
สวัสดีครับพี่ชนครับ Happy New Year ครับ
มา ครับเรียกพี่นี่โกรธกันแล้วเนี่ย
อ้าว
<laughs> Happy ไหม New Year นี้ทองคำดีดขึ้นมาอีกรอบนึงครับ
ค่ะ
ก็ happy อยู่นะเพราะว่ามกราคมปกติมันก็จะเป็นช่วงซึ่งทองให้ผลตอบแทนดีอยู่แล้วมกรากุมภาแถวๆเนี้ยมันก็บวกแต่ว่าถ้าดูจากสถิติอะตอนเนี้ยขึ้นมาแรงใกล้ๆกับสถิติแล้วคือมกราคมเนี่ยขึ้นเร็วมากปีเนี้ยนะเพราะงั้นก็คงต้องเตือนเอาไว้ว่าอาจจะต้องระวังสักหน่อยหนึ่งนะครับซึ่งตรงมันก็จะมีประเด็นบวกนั่นแหละเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เรื่องหนี้ผมยังก้าวไม่พ้นเรื่องหนี้จริงๆพี่แพนกับพี่แชร์ครับผมยังติดเรื่องหนี้ที่พี่แชร์อาจจะไม่ค่อยเข้าใจผมบอกแล้วพี่แพนกับผมเข้าใจเรื่องนี้ดี สัปดาห์นี้สหรัฐก็ประมูลพันธบัตรที่ ปรากฏว่าที่เราเคยคุยกันนะว่าปีนี้เขาต้องกู้เงินเยอะเขาจะมีการประมูลทุกไตรมาสแหละมกราคมนี้เริ่มเลย ประมาณเดียวกับท่านผู้นำสหรัฐเลยนะต้นปีก็เริ่มเลยนี่ก็เริ่มเลยเหมือนกันปรากฏว่า ประมูลเมื่อวานเนี้ยเขาจะมูลเมื่อวานวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีอีกล็อตนึงนะผมไปดูผลตอบแทนเขาอะพี่ปรากฏว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ย
ครับ
จากเดือนธันวาคมเนี่ยที่อยู่ที่ประมาณสัก 4.6 มกราคมเมื่อวานเนี่ยขึ้นไปอยู่ใกล้ๆ 4.9 ครับ นั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่าคนไม่ค่อยซื้ออะฮะ เพราะคนไม่ค่อยซื้อถามเพราะอะไร ก็หนี้เยอะไงคุณมีหนี้เยอะมากอ่ะแล้วคุณยังจะต้องขายอีกในอนาคตอ่ะอย่างเงี้ยคนเขาก็ไม่มั่นใจแถมนโยบายของผู้ชายในฝันของพี่แพนเห็นไหมเดี๋ยวก็ไป
ค่ะ
เอาคนนู้นมาเอาคนนี้มาอย่างเงี้ยเขาก็เอ๊ะแล้วเดี๋ยวเกิดฉันถือพันธบัตรของเธอไว้เยอะๆแล้วเธอมีนโยบายอะไรอีกไหมนะฉันก็ต้องกังวลสินะเนี่ยมันก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไม่ค่อยเชื่อมั่นแล้วก็กลับมาซื้อทองเพราะงั้นทองเนี่ยก็ยังได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้อยู่แต่ทีนี้ถ้าถามว่ามันจะไปได้อีกไกลไหมผมยังคิดว่า
ครับ ครับ
ระยะสั้นยังพอไปได้แต่ต้องระวังนะครับพอต้องระวังเนี่ยเราก็ต้องไปดูเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆด้วยปรากฏว่านาทีนี้เลยเนี่ยราคาทองแท่งกับสัญญาฟิวเจอร์เดือนไกลเนาะเอาเดือน M ก็ได้ต่างกันประมาณ
ค่ะ
1,000 แล้วอะพี่ ประมาณพันนิดๆด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นพี่แพนก็ทำไงอ่ะพี่แพนก็มาซื้อทองเสีย
อืม อือฮึ ค่ะ
ซื้อทองกันเยอะๆบาทจะได้อ่อนแล้วก็
อืม
โอเค
ไป short future ครับแล้วก็ไป short future เดือนไกลส่วนต่าง1,000 กว่าบาทเนี่ยก็จะได้ไปครับ
ค่ะระดับพี่แพรแล้วซื้อเงินบาทอ่อนแน่นอน
ครับ ตรงไหนดีวันนี้ 66,200 ยังน่าซื้ออยู่ไหมครับเนี่ย
อาใช่ ค่ะ
บวกมา 350ละ
ก็ ที่เรียนแหละครับว่าณระดับราคาเนี้ยมันใกล้ๆกับสถิติแล้วละว่ามกราคมขึ้นมาโดยเฉลี่ยเท่านี้
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นเงินเย็นจริงๆอ่ะซื้อได้เพราะที่ผมเคยเล่าให้ฟังไงว่าเดี๋ยวสหรัฐต้องขายพันธบัตรอีกเยอะเลยแล้วเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงแม้ว่าท่านผู้นำสหรัฐบอกว่าทำเพื่อ อย่างนี้อย่างนี้แต่ผมก็ยังสงสัยนะเขาบอกว่าทำให้ประเทศเวเนดูดีขึ้นแล้วทำไมฝ่ายค้านของเขาอ่ะได้โนเบลสันติภาพทำไมไม่เอาคนนี้ขึ้นมาทำไมไป
อืม
อืม
เอาอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็น่าคิดนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าถามว่ามันแพงหรือยังเนี่ยถ้าถือยาวได้ยังไม่แพงแต่ว่าคนเรานะขนาดเนี้ยผมคิดว่าราคามันขึ้นมาเยอะอาจจะ
ค่ะ
อืม
ต้องเป็นการเล่นสั้นๆไปก่อนถ้าจะซื้อรอให้ย่อลงมาดีกว่าณขณะนี้เป็นว่าใช้ฟิวเจอร์ในการบริหารพอร์ตคู่กับทองแท่งครับ
ครับ อือฮึครับ
งั้นขอแนวรับแนวต้านและราคาเป้าหมายทองคำหน่อยค่ะ
แนวต้านจริงๆต้องถามพี่แพนจะซื้อตรงไหนนะแต่ว่าถ้าเกิดถามผมเนี่ย <laughs> แนวต้านเนี่ยใกล้ๆสักประมาณสัก 4,000 4,000 ใกล้ๆ 4,500 แล้วกันอันนี้เป็นแนวต้านซึ่งต้องระวังนะครับ
อะฮะ
อืมครับ
ค่ะ
ส่วนแนวรับใกล้ๆเนี่ยประมาณสัก 4,400 ครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับผม วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่ชนครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับให้กรอบเอาไว้100เหรียญเลยนะแนวรับ
ะ
4,400 แนวต้าน
ค่ะ
4,500 ล่าสุด 4,480 อยู่ตรงกลางพอดี
ค่ะช่วงนี้ธรรมชาติของทองคำนะคะผันผวนตลอดทั้งวันแล้วค่ะสามารถที่จะใครที่ลงทุนเนี่ยกรอบค่อนข้างกว้างนะคะลงทุนได้ตลอดเวลานะคะเพียงแต่ว่าต้องบริหารความเสี่ยงเอาไว้ด้วย